เพิ่มเกราะความคิด ใกล้ชิดงานวิจัย หลากหลายองค์ความรู้ ในรายการจุฬาปริทรรศน์ดำเนินรายการโดย ชยากร กำโชค
สวัสดีครับ จุฬาปริทรรศน์เพิ่มเกราะความคิดใกล้ชิดงานวิจัย พบคุณผู้ฟังทุกวันอาทิตย์เวลา 11:30 น.ทาง 101.5 วิทยุจุฬา Chula Radio Plus ชยากร กำโชครับหน้าที่ดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังครับ จุฬาปริทรรศน์วันนี้ว่าด้วยเรื่องสุขภาพครับ คนเราเมื่ออายุมากขึ้นนะครับ เซลล์ต่างๆ โดยเฉพาะเซลล์ต้นกำเนิดหรือว่าสเต็มเซลล์เนี่ยก็จะเริ่มอ่อนล้าครับทำงานได้ไม่เต็มร้อยเหมือนเดิม ส่งผลให้การทำงานของเซลล์ในเนื้อเยื่อและลักษณะปรากฏของเนื้อเยื่อ แสดงลักษณะความเสื่อมสภาพของผิวหนังและเส้นผม การทำงานของผิวหนังในการปกป้องต่อต้านการแพ้ก็จะลดลงนะครับ เส้นผมไม่แข็งแรงหลุดร่วงง่ายครับอาจารย์เภสัชจุฬาเห็นปัญหาดังกล่าวนะครับ ก็เลยคิดค้นแล้วก็เปิดตัวนวัตกรรม STEM X อาจารย์เภสัชจุฬานะครับเห็นปัญหาดังกล่าวก็เลยเปิดตัว StemAktiv นะครับนวัตกรรมจากงานวิจัยเพื่อสูตรผสมสารสกัดสมุนไพรไทยกว่า 10 ชนิดครับกระตุ้นการทำงานของสเต็มเซลล์ส่งเสริมการทำงานของเซลล์ต้นกำเนิดของผิวหนังและเส้นผมรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามจากข่าวโดยทีมข่าววิทยุจุฬาครับ
Chula Radio Plus
StemAktiv นวัตกรรมใหม่จากเภสัชจุฬากระตุ้นเซลล์ต้นกำเนิด ฟื้นฟูสุขภาพผิว ศาสตราจารย์เภสัชกร ดร.ปิติ จันทร์วรโชติ คณะเภสัชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ค้นพบวิธีการที่มีความปลอดภัยสูง ในการกระตุ้นสัญญาณเซลล์ต้นกำเนิด ผ่านนวัตกรรม StemAktiv อันเป็นการค้นพบการผสมผสานสารสกัดจากสมุนไพรไทยหลายชนิด ที่มีฤทธิ์กระตุ้นการทำงานของสเต็มเซลล์ให้เกิดการเสริมฤทธิ์กัน คืนความแข็งแรง และอ่อนวัยให้สุขภาพผิว ผลงานจากงานวิจัยกว่า 10 ปี ในฐานะนักวิจัยที่ศึกษาเรื่องชีววิทยาของเซลล์ การส่งสัญญาเซลล์ต่างๆ มาอย่างยาวนาน ศาสตราจารย์เภสัชกร ดร.ปิติ พยายามค้นหาวิธีการที่จะพัฒนาหาสาร เพื่อนำมาทดแทนการฉีดสเต็มเซลล์เข้าไปในผิวหนัง จึงได้ศึกษากลไกการกระตุ้นสเต็มเซลล์จากสารสกัดจากสมุนไพรในประเทศ ซึ่งมีการใช้และเป็นที่รู้จักกันมานาน ว่ามีประสิทธิภาพในการกระตุ้นการทำงานของเซลล์ และมีความปลอดภัยสูง นักวิจัยเมื่อเราอายุมากขึ้น สเต็มเซลล์ยังคงอยู่ แต่สัญญาณภายในเซลล์ต่างๆ จะลดลง และอาจถูกปิดกั้น ส่งผลให้การทำงานของสเต็มเซลล์รวมทั้งเซลล์ต่างๆ ในเนื้อเยื่อ ที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของสเต็มเซลล์นั้นลดลง การเพิ่มจำนวนเซลล์เพื่อทดแทนเซลล์ที่สูญเสียไปก็ลดลง ดังนั้นการกระตุ้นการทำงานของสเต็มเซลล์ให้กลับมาทำงานได้ดีอีกครั้ง จึงเป็นหนทางที่สำคัญที่อาจมีผลชะลอวัย ศาสตราจารย์เภสัชกร ดร.ปิติ เผยถึงการวิจัยจนได้สูตรสารออกฤทธิ์กลไกใหม่ภายใต้ชื่อผลิตภัณฑ์ StemAktiv จากการทดสอบสูตรสารสกัดสมุนไพรกับเซลล์ผิวหนัง ที่มีเซลล์ต้นกำเนิดผิวหนังอยู่ พบว่าสารเหล่านี้สามารถกระตุ้นการทำงานของสเต็มเซลล์ได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังมีการเสริมฤทธิ์ของสารผ่านกลไกอื่นๆที่อาจจะเป็นประโยชน์ และได้สรุปประสิทธิภาพสำคัญ 3 ประการของนวัตกรรม StemAktiv ดังนี้ 1. กระตุ้นสัญญาณของเซลล์ต้นกำเนิดที่เป็นองค์ประกอบของผิวหนัง และเซลล์ต้นกำเนิดของเส้นผม 2. กระตุ้นให้เกิดการเพิ่มขึ้นของสัญญาณการอยู่รอดของเซลล์ 3. กระตุ้นให้เซลล์เกิดกลไกการต้านทานพิษ และการทำลายสิ่งตกค้างภายในเซลล์ ศาสตราจารย์เภสัชกร ดร.ปิติ กล่าวทิ้งท้ายถึงความสำเร็จของการนำงานวิจัยจากหิ้งสู่ห้างว่า ความสำเร็จนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากไม่ได้รับความร่วมมือจากบริษัทจุฬาฟาร์เทค ซึ่งเป็นบริษัทสปินออฟของคณะเภสัชศาสตร์จุฬาภายใต้การบ่มเพาะของ CU Innovation Hub ที่ช่วยในเรื่องวางแผนการตลาด รวมถึงการนำองค์ความรู้ที่นักวิจัยมีมาปรับแต่งให้นวัตกรรม StemAktiv ใช้ประโยชน์ได้จริง สิ่งนี้จะทำให้นักวิจัยมีกำลังใจในการพัฒนางานวิจัยเพื่อสังคมยิ่งขึ้นต่อไป พิมลพัฒน์ โยวผุย อ่าน
Chula Radio Plus
101.5 วิทยุจุฬาคลื่นความรู้สู่ประชาชน
คุณผู้ฟังครับแนวทางการฟื้นฟูสภาพผิวและการชะลอวัยทั้งในวงการวิจัยทางการแพทย์และการรักษาและเวชสำอางในสมัยใหม่ให้ความสำคัญในการมุ่งเน้นไปที่การกระตุ้นการทำงานของเซลล์ต้นกำเนิดนะครับซึ่งมีการใช้เซลล์ต้นกำเนิดจากมนุษย์หรือสัตว์ฉีดเพื่อการปรับสภาพผิวโดยการกระตุ้นเซลล์ต้นกำเนิดครับอย่างไรก็ดีนะครับวิธีดังกล่าวอาจจะมีข้อควรกังวลทั้งด้านความปลอดภัยรวมถึงค่าใช้จ่ายที่สูงด้วยครับ นวัตกรรม StemAktiv จะมีความพิเศษแล้วก็อุดช่องโหว่ดังกล่าวได้อย่างไรนะครับจุฬาปริทรรศน์สนทนากับศาสตราจารย์เภสัชกรดร.ปิติจันทร์วรโชตินะครับท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นนะครับต้องพูดถึง StemAktiv ก่อนละกันนะครับว่าเซลล์ก่อนจะพูดถึงนวัตกรรมนะครับเซลล์ต้นกำเนิดหรือว่า Stem Cell เนี่ยคืออะไรแล้วก็มีความสำคัญกับร่างกายพวกเรายังไงบ้างครับอาจารย์
ครับเซลล์ต้นกำเนิดหรือว่าบางครั้งเขาเรียก ว่าสเต็มเซลล์นะครับ จะเป็นเซลล์ที่คล้ายๆกับ ตกทอดมานะครับตั้งแต่เรายังเป็น ระยะแรกๆของชีวิตนะครับก็จะเป็นเซลล์ที่มีคุณสมบัตินะครับสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์ตามเนื้อเยื่อต่างๆทั่วร่างกายได้หลากหลายชนิดครับแต่ทีนี้เมื่อไหร่ที่เราโตขึ้นมาเนี่ยเซลล์เหล่านั้นเนี่ยก็ยังมีการตกค้างอยู่นะครับ ในเนื้อเยื่อต่างๆทั่วร่างกายนะครับมีแทบจะทุกอวัยวะเลยนะครับในหัวใจก็มีในผิวหนังนะครับในตับอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะทำหน้าที่ในการแบ่งตัวเพิ่มจำนวนเพื่อทดแทนนะครับเซลล์ที่ทำงานตามปกตินะครับที่มีการเสื่อมสภาพไปหรือว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเนื้อเยื่อเราถูกทำลายนะครับเกิดบาดแผลพวกนี้นะครับสเต็มเซลล์พวกนี้เนี่ยก็จะเข้ามานะครับทำหน้าที่ทดแทนเซลล์ที่ถูกทำลายไป นอกจากนี้นะครับในการ รักษาสมดุลนะครับการทำงานของเซลล์อื่นๆนะครับที่สเต็มเซลล์นั้นเนี่ยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยเขาก็จะมีการหลั่งสารต่างๆจำพวกไซโตไคน์ growth factor ออกมาจำนวนมากนะครับเพื่อที่จะทำให้เซลล์ ที่อยู่ในเนื้อเยื่อรอบๆเนี่ยรอดชีวิตสามารถทำงานได้อย่างปกตินะครับและมีประสิทธิภาพสูงเนี่ยนะครับ
ครับอาจารย์ก็เป็นคนที่คิดค้น StemAktiv นะครับอาจารย์ก่อนอื่นต้องถามสักหน่อยครับว่าที่มาของการคิดค้นนวัตกรรมนี้เป็นอย่างไรแล้วกว่าจะเส้นทางในการคิดค้นเนี่ยกว่าจะประสบความสำเร็จอาจารย์ผ่านอุปสรรคอะไรมาบ้างครับ
ครับผม ในตัวของนวัตกรรม StemAktiv เนี่ยเกิดจากงานวิจัยนะครับ ที่เราทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสัญญาณภายในเซลล์นะครับมาอย่างต่อเนื่องมามากกว่า10ปีนะครับผมมีความสนใจเรื่องสัญญาณภายในเซลล์นะครับโดยถ้าเป็นสเต็มเซลล์หรือว่าเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยเขาก็จะมีสัญญาณภายในเซลล์ของเขาที่มีลักษณะเฉพาะนะครับซึ่งจะถูกกระตุ้นได้ด้วย สารพวก growth factor ต่างๆเนี่ยหรือว่าไซโตไคน์บางชนิดนะครับเมื่อเราให้ในปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็สัดส่วนที่พอเหมาะเนี่ยสัญญาณภายในเซลล์ก็จะมีการกระตุ้นเพิ่มขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยสเต็มเซลล์ภายในร่างกายเนี่ยถ้ามีการเสื่อมสภาพลงหรือว่ามีอายุที่มากขึ้นเนี่ยสัญญาณภายในเซลล์ของสเต็มเซลล์พวกนี้มันจะลดปริมาณลงนะครับ ทีนี้ก็เลยเกิดความสนใจว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่านะครับที่เราจะใช้สารจำพวกยาหรือว่าสารที่เป็นองค์ประกอบในพืชในสมุนไพรธรรมชาติ ต่างๆอย่างเงี้ยครับที่มีโครงสร้างลักษณะเฉพาะตัวมันอาจจะสามารถที่จะจับกับตัวรับบนผิวเซลล์และกระตุ้นกลไกสัญญาณภายในเซลล์ที่เกี่ยวข้องกับสเต็มเซลล์เนี่ยให้มันเพิ่มปริมาณขึ้นมาในสเต็มเซลล์ที่ลดสัญญาณพวกนั้นลงไปได้นะครับเป็นการส่งเสริมให้สเต็มเซลล์เหล่านั้นกลับมา active หรือว่ากลับมาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยครับเหมือนในตอนที่เรายังอายุอ่อนวัยอยู่นะครับ ก็เลยทำการศึกษาสมุนไพรเนี่ยจำนวนมากเลยครับมากกว่า เกือบ100ชนิดนะครับหลายชนิดก็จะมีคุณสมบัติในการกระตุ้นสัญญาณภายในเซลล์ของสเต็มเซลล์ก็มีครับแล้วก็ในเซลล์ปกติธรรมดาก็มีนะครับมันจะมีความสลับซับซ้อนมากเรื่องสัญญาณภายในเซลล์ ทีนี้เราก็คัดเลือกนะครับ ว่าสัญญาณภายในเซลล์ที่เกี่ยวข้องกับสเต็มเซลล์เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ6สัญญาณนะครับ เราก็ สามารถที่จะ ค้นพบนะครับสมุนไพรแต่ละชนิดว่ามันกระตุ้นสัญญาณไหนบ้างนะครับแล้วเราก็มารวมกันเป็นสัดส่วนนะครับโดยที่เราอยากจะให้มันกระตุ้นมากที่สุดนะครับเนื่องจากว่าสมุนไพรเนี่ยเราน่าจะทราบอยู่แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยความปลอดภัยมันจะค่อนข้างสูง แต่ว่า ข้อด้อยของเขาก็คือว่า ฤทธิ์ของเขาเนี่ยมันจะไม่แรงมาก นะครับเราก็เลยจำเป็นที่ต้องให้มีการเสริมฤทธิ์กันในระหว่างสมุนไพรหลายชนิดซึ่งกระตุ้นสัญญาณภายในเซลล์เนี่ยคนละสัญญาณกันนะครับพอมาออกฤทธิ์ร่วมกันเนี่ยมันก็สามารถที่จะเหมือนเสริมฤทธิ์กันจนกระทั่งกระตุ้นความเป็นสเต็มเซลล์ได้สูงสุด ก็เลยนำตรงสูตรตรงนี้นะครับที่พัฒนาสัดส่วนแล้วก็ชนิดของสารสกัดสมุนไพรในแต่ละชนิดรวมกันนะครับมาเรียกว่านวัตกรรม StemAktiv ครับ
ครับอยากทราบว่าอาจารย์เจออุปสรรคอะไรบ้างไหมครับกว่างานจะประสบความสำเร็จแบบนี้ครับอาจารย์
ครับแน่นอนว่าในการค้นพบทางวิทยาศาสตร์เนี่ยถ้าเป็นการค้นพบที่ใหม่นะครับก็คือก็จะไม่มีเหมือน ความรู้มาก่อนเบื้องต้นนะครับว่าสมุนไพรชนิดไหนบ้างที่สามารถกระตุ้นได้หรือกระตุ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าเรามีสมุนไพร ละ 20-30 ชนิดเนี่ยครับที่เรามีในมือครับโดยมากแล้วเนี่ยมันก็กระตุ้นไม่ได้เป็นหลัก นะครับก็จะเป็นอุปสรรคว่าเราไม่สามารถที่จะ คาดเดาผลงานของเราได้ว่าเราอาจจะนึกว่าสมุนไพรชนิดนี้น่าจะกระตุ้นได้ดีมากเนี่ยครับแล้วพอทำการทดลองจริงๆวิจัยจริงๆเนี่ยก็ปรากฏว่ามันไม่มีผลก็มีหรือบางชนิดนะครับสมุนไพรเนี่ยสองชนิดแยกกันมีประสิทธิภาพในการกระตุ้นสเต็มเซลล์ทั้งคู่นะครับพอมาให้รวมกันอย่างเงี้ยครับมันกลับไปขัดขวางกันเองนะครับฤทธิ์ในการกระตุ้นสเต็มเซลล์ก็หมดไปก็มีนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ปกติที่นักวิจัยโดยทั่วไปก็จะเจอครับวิธีการในการฝ่าฟันอุปสรรคก็คือว่าเราก็ต้องอาศัยความอดทนความพยายามนะครับนอกจากนี้เนี่ยเราก็มีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับเนื่องจากว่าสัญญาณภายในเซลล์เหล่านั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องกับการอยู่รอดของเซลล์ด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรบางอย่างที่มันมีลิงก์นะครับความเชื่อมโยงกันมาได้เนี่ยเราก็อาศัยการอ่านให้มากแล้วความพยายามเชื่อมโยงนะครับ มาใช้ในการพิจิตรว่าสมุนไพรชนิดใดบ้างที่น่าจะมีผล ดีนะครับที่เราเลือกมาใช้ในการทดลองครับ
ครับทราบว่าผลงานอาจารย์นะครับ StemAktiv เนี่ยมีประสิทธิภาพโดดเด่นถึง3ประการด้วยกันนะครับคืออะไรบ้างครับอาจารย์
ครับStemAktiv เนี่ยเนื่องจากว่าจริงๆแล้วนะครับStemAktiv เป็นนวัตกรรมที่มุ่งเน้นสัญญาณที่จะกระตุ้นเซลล์ต้นกำเนิดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็พบว่าในกระบวนการที่เราทำการวิจัยนะครับเราก็พบว่านอกจากสัดส่วนที่เหมาะสมที่กระตุ้นความเป็นเซลล์ต้นกำเนิดได้ดีแล้วเนี่ยมันยังสามารถที่จะกระตุ้นสัญญาณการอยู่รอดภายในเซลล์ได้ด้วยนะครับก็คือว่าปกติแล้วเซลล์ในร่างกายเนี่ยถ้าสมมติมันกระทบมลภาวะกระทบสารเคมีอันตรายอะไรบางอย่างเนี่ยครับเซลล์มันก็จะถูกทำลายให้ตายไปนะครับทีนี้ความแข็งแรงของมันก็จะขึ้นอยู่กับสัญญาณการอยู่รอดของเซลล์นะครับซึ่งก็พบว่าสมุนไพรที่เป็นองค์ประกอบใน StemAktiv เนี่ยมันสามารถกระตุ้นเพิ่มปริมาณของสัญญาณการอยู่รอดของเซลล์ทำให้เซลล์มันแข็งแรงขึ้นมาได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ ตัวกระบวนการกำจัดพิษภายในเซลล์นะครับโดยปกติแล้วเซลล์เนี่ยมันจะรับสารต่างๆนะครับไม่ว่ามันจะมาจากกระแสเลือดนะครับหรือว่า มาจากกระบวนการอักเสบหรืออะไรก็ตามนะครับที่เราได้รับมาจากสิ่งแวดล้อมภายนอกร่างกายหรือว่า สารอาหารที่เรากินลงไปบางทีมีการปนเปื้อนบางอย่างนะครับพวกสารปนเปื้อนต่างๆเหล่านั้นเนี่ยจะเข้าไปในเซลล์นะครับบางชนิดก็ก่อให้เกิดพิษกับเซลล์นะครับทีนี้เมื่อสะสมไปนานๆปุ๊บเนี่ยสัญญาณภายในเซลล์อื่นๆเนี่ยมันก็จะผิดปกติไปนะครับ แล้วก็พบว่า ในการศึกษาวิจัยเรื่อง StemAktiv นะครับเราก็ดูกลไกอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็พบว่ามีกลไกหนึ่งที่น่าสนใจก็คือกลไกการกระตุ้น การปลุกนะครับให้เซลล์เนี่ยลุกขึ้นมากำจัดสารพิษภายในเซลล์มันนะครับหรือเราเรียกในทางวิทยาศาสตร์ว่ากระบวนการ autophagy นะครับเขาก็จะมีการฟอร์มเป็นถุงเล็กๆขึ้นมาภายในเซลล์แล้วก็มีการเอาสารที่เป็นพิษเนี่ยเข้าไปไว้ในนั้นหรือว่าโปรตีนที่ถูกทำลายจากสารพิษเนี่ยเก็บเข้าไปไว้ในถุงเล็กๆนั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะกระตุ้นกระบวนการย่อยสลาย มันขจัดออกไปจากเซลล์นะครับ ก็เลยพบว่าเนี่ยทั้งหมดนี้รวมอยู่ในนวัตกรรม StemAktiv ครับ
โอ้น่าสนใจมากๆนะครับอาจารย์ไม่ใช่การขายของแต่ว่าเหมือนขายของเลยตอนนี้เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านเนี่ยสนใจอยากทดลองใช้ตอนนี้สามารถหาซื้อได้มาใช้ได้ตามท้องตลาดหรือยังครับอาจารย์
คือเนื่องจากจะเป็นผลิตภัณฑ์ของคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะ
ครับ
เราก็จะมีช่องทางการจัดจำหน่ายที่สำคัญคือร้านยาโอสถศาลานะครับของคณะเภสัชศาสตร์นะครับสามารถติดต่อเข้าไปได้นะครับผมเข้าใจว่ามีช่องทางทางออนไลน์ด้วยอินเทอร์เน็ตนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับงี้ก็ถือเป็นตัวอย่างของการทำให้งานวิจัยเนาะนวัตกรรมเนี่ยจากหิ้งสู่ห้างแบบเห็นภาพมากๆนะครับอาจารย์อาจารย์มองว่าเป้าหมายการทำให้งานวิจัยหรือว่านวัตกรรมเนี่ยเข้าถึงตลาดได้ถึงผู้บริโภคได้เนี่ยมีความสำคัญยังไงบ้างครับอาจารย์
ผมมองว่าเป็นคำถามที่ดีนะครับแล้วก็ตอบค่อนข้างที่จะยากผมจะพยายามตอบไปทีละขั้นตอนนะครับ
ครับ
สิ่งที่หนึ่งที่สำคัญก็คือเราในฐานะนักวิจัยต่างๆนะครับผมก็ทำการศึกษา ผลของสมุนไพรในการกระตุ้นสเต็มเซลล์หรือการกระตุ้นสัญญาณของเซลล์นะครับแยกกันไปเป็นแต่ละชนิดนะครับแล้วก็ตีพิมพ์ผลงานวิจัยนะครับโดยความหวังว่านะครับงานวิจัยของเราเนี่ยเมื่อมีคนอ่าน แล้วเขาไปทำต่อยอดออกมาเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดประโยชน์ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการร่วมมือกันระหว่างนักวิจัยคนที่1คนที่2นะครับในการตีพิมพ์ผลงานเผยแพร่ออกไป เพื่อให้คนอื่นมาต่อยอดงานของเรา แต่สิ่งที่จะดีที่สุดก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตีพิมพ์ผลงานวิจัยจำนวนมากพอสมควรเรามีองค์ความรู้ตรงนั้นเนี่ยอย่างถ่องแท้นะครับแล้วเราสามารถที่จะต่อยอดของเราเองเลยนะครับไปใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเชิงพาณิชย์นะครับหรือว่าเชิงการรักษาคนไข้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดผลประโยชน์ต่อสังคมโดยรวมแล้วเนี่ยครับผมก็ถือว่ามันเป็นความสำเร็จของนักวิจัยนะครับ
ครับอาจารย์ครับผมไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะครับผมคิดว่าผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเวชสำอางเครื่องสำอางต่างๆเนี่ยมันเป็นสินค้าที่อยู่ในความต้องการของตลาดเสมอนะครับอาจารย์คือมันเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายทุกกลุ่มนะครับหลายฐานะแล้วก็มันถือเป็นโอกาสไหมครับอาจารย์ของนักวิจัยไทยในการที่ทำให้เราได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อสนองความต้องการของตลาดอยู่เสมอเนี่ยครับ
ครับผมพวกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเครื่องสำอางแล้วก็เวชสำอางนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ขั้นตอนคือความสามารถในการเคลมของผลิตภัณฑ์เหล่านี้มีความแตกต่างกันนะครับถ้าเป็นเครื่องสำอางเนี่ยเราก็จะไม่เคลมประสิทธิภาพอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถพูดได้ในเชิงงานวิจัยว่าสารที่เราใส่เข้าไปนั้นมันมีอะไรบ้างแต่เราจะไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าผลิตภัณฑ์นั้นจริงๆเนี่ยมันให้ฤทธิ์อะไรบ้างกับร่างกายนะครับ
ครับ
ในขณะที่เวชสำอางเนี่ยเราก็จะมีการยกระดับนะการควบคุมการดูแลประสิทธิภาพเนี่ยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นในการเคลมฤทธิ์บางอย่างเนี่ยมันก็จะดีขึ้นแต่กระบวนการในการพัฒนาก็จะยากขึ้นตามลำดับไปด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าพูดถึงโอกาสนะครับ ในการ ในเชิงพาณิชย์นะครับเราก็จะพบว่าในปัจจุบันเนี่ยทุกคนก็อาจจะได้ยินคำว่าสตาร์ทอัพนะครับบริษัทสตาร์ทอัพเนี่ยกันจนหนาหูนะครับ
ครับ
เราก็พบว่าประเทศบางประเทศเนี่ยครับเนี่ยยกตัวอย่างเช่นประเทศเกาหลีนะครับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยครับบริษัทสตาร์ทอัพจำนวนมากเลยนะครับที่มีมูลค่าสูงมากๆเนี่ย ล้วนแล้วจะเป็นบริษัทเครื่องสำอางทั้งสิ้น เนื่องจากเครื่องสำอางเนี่ยเป็นอะไรที่คนให้ความสนใจอย่างมากนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำรายได้นะครับในตลาดได้อย่างค่อนข้างสูงนะครับผมก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เราคิดค้นนวัตกรรมอะไรก็ตามที่มันใหม่นะครับ คือความใหม่นี่เป็นเรื่องที่สำคัญในตลาดของเครื่องสำอางเวชสำอางนะครับเราจะต้องมีกลไกใหม่นะครับที่สามารถพิสูจน์ได้ตามหลักทางวิทยาศาสตร์นะครับก็จะเป็นอะไรที่จูงใจนะครับให้มีการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วก็ตลาดก็จะ ตอบรับความต้องการนะครับ
ครับเท่าที่ผมได้สนทนากับอาจารย์ด้านเภสัชนะครับอาจารย์รวมถึงอาจารย์ด้วยนะครับพบว่างานวิจัยด้านเภสัชศาสตร์เนี่ยแน่นอนมันจะเกี่ยวข้องกับพืชสมุนไพรผลไม้ต่างๆนะครับที่ผ่านมางานวิจัยของอาจารย์ได้มีส่วนช่วยเหลือเกษตรกรบ้างหรือไม่ยังไงบ้างครับอาจารย์ในฐานะผู้ปลูกพืชสมุนไพรผลไม้นะครับ
ครับผมจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันจัดเป็นหนึ่งในพันธกิจที่สำคัญของทางคณะเภสัชศาสตร์เลยนะครับ
โอ้ครับ
ที่ต้องการที่จะเพิ่มนะครับมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกร ซึ่งสมุนไพรเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นครับเกษตรกรสามารถที่จะผลิตสมุนไพรที่มีคุณภาพสูงนะครับปราศจากสารพิษเจือปนแล้วก็ส่งต่อยอดให้กับทางเราในการนำไปสกัดนะครับและพัฒนาเป็นนวัตกรรมออกไปสู่การเพิ่มมูลค่าทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เกษตรกรสามารถที่จะผลิต วัตถุดิบสมุนไพรได้ตรงตามมาตรฐานที่เรากำหนดเอาไว้นะครับเราสามารถที่จะรับซื้อเขาในราคาที่สูงกว่าท้องตลาดได้อย่างมากนะครับ ก็จะเป็นกระบวนการเมื่อเราพัฒนานวัตกรรมเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลับไป ย้อนคืนสู่เกษตรกรว่าเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้นะครับแล้วมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้วยนะครับว่าเขาจะปลูกอย่างไรนะครับจึงจะได้วัตถุดิบสมุนไพรที่ได้มาตรฐาน
อื มๆๆ
เนื่องจากทางคณะเภสัชศาสตร์ของเราเนี่ยเน้นอย่างมากเลยเกี่ยวกับข้องกับความปลอดภัยของผู้บริโภคยกตัวอย่างเช่นนะครับในวัตถุดิบสมุนไพรที่นำมาใช้ในกระบวนการเนี่ย ต้องห้ามมีโลหะหนักบางชนิดเจือปนนะครับห้ามมีการปนเปื้อนของจุลินทรีย์นะครับสารพิษที่มาจากยาฆ่าแมลงยากำจัดวัชพืชอย่างเงี้ยนะครับนอกไปจากนี้เนี่ยเราก็ยังให้ความสำคัญกับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับว่าเกษตรกรที่ทำฟาร์มการเพาะปลูกสมุนไพรเนี่ยเราจะต้องมีกระบวนการไปตรวจนะครับว่าน้ำเสียหรือสิ่งที่ไหลลงไปสู่แม่น้ำลำคลองโดยรอบเนี่ยมันมีการปนเปื้อนของยากำจัดวัชพืชยากำจัดศัตรูพืชหรือไม่อย่างไรนะครับถ้าสมมติว่ามีพวกนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้ความรู้เขาว่าทั้งหมดนี้มันมีกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยรวมนะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นการเกษตรที่ยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้องค์ความรู้เขานะครับในกระบวนการปลูกนะครับแล้วเขาได้วัตถุดิบสมุนไพรที่มีมาตรฐานตรงตามความต้องการของเราเราก็นำไปสกัดนะครับแล้วเขาก็ได้รับมูลค่าที่สูงขึ้นอย่างมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับห่วงโซ่ที่เราพยายามที่จะพัฒนาขึ้นมาให้เกิดขึ้นในประเทศนี้นะครับ
ครับน่าสนใจมากครับเมื่อครู่นะครับอาจารย์มี keyword คำหนึ่งน่าสนใจก็คือสตาร์ทอัพนะครับอาจารย์ StemAktiv เนี่ยก็เป็นผลผลิตอันหนึ่งของบริษัทจุฬาฟาเทคนะครับอาจารย์อยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำบริษัทจุฬาฟาเทคให้คุณผู้ฟังได้รู้จักมากขึ้นเล็กน้อยครับ
ครับผม บริษัทจุฬาฟาเทคจำกัดนะครับเป็นบริษัท spin-off ภายใต้คณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับโดยมีสัดส่วนผู้ถือหุ้นของคณะเภสัชศาสตร์เนี่ยมากถึง 99.99% นะครับ โดยบริษัท CU Pharmacy Enterprise จำกัดหรือว่า CUPE เนี่ยจัดตั้งขึ้นมานะครับและรับผลประโยชน์โดยตรงจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ โดยที่บริษัทเนี่ยจริงๆแล้วจัดตั้งขึ้นจากเงินทุนที่ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยให้มาทำยุทธศาสตร์หนึ่งเลยนะครับที่สำคัญก็คือยุทธศาสตร์การนำนวัตกรรมต่างๆของคณาจารย์บุคลากรและงานวิจัยนะครับมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์สู่สังคมนะครับ ตัว StemAktiv เนี่ยเป็นนวัตกรรมที่เป็น Pioneer นะครับก็จะเป็นตัวนำร่องขึ้นมานะครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยจะมีอยู่ในไลน์อีกหลายตัวมากเลยนะครับซึ่งกำลังอยู่ในกระบวนการพัฒนาการผลิตตรวจสอบความปลอดภัยนะครับโดยที่ทางคณะเภสัชศาสตร์เนี่ยจะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านหลายด้านเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนานะครับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและเวชสำอางนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีการทำงานร่วมกันเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดนะครับก่อนที่จะนำสู่ออกสู่ท้องตลาดนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในปัจจุบันเนี่ยทางบริษัทจุฬาฟาเทคเนี่ยก็ยังมี
อืม ครับ
กลไกอื่นๆยกตัวอย่างเช่นมีการตรวจวิเคราะห์คุณภาพวัตถุดิบสมุนไพรนะครับมีการตรวจวิเคราะห์ปริมาณสารสำคัญในสมุนไพรนะครับจริงๆมีบริการหลากหลายเลยนะครับที่อยู่ภายใต้บริษัทนี้นะครับ
ครับอาจารย์ยังพอมีเวลาสนทนากับอาจารย์เล็กน้อยนะครับอาจารย์เชื่อว่าตอนนี้มีนักวิจัยรุ่นใหม่ฟังอาจารย์อยู่ครับอยากทราบว่าหลักคิดสำคัญหรือว่าหัวใจที่อาจารย์ยึดถือในการทำงานวิจัยหรือว่าการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆอยู่เสมอคืออะไรบ้างแล้วอนาคตอันใกล้นี้พวกเราจะได้เห็นผลงานอะไรจากอาจารย์ปิติอีกบ้างครับ
ครับผมหลักคิดและหัวใจสำคัญของนักวิจัยคือความซื่อสัตย์และซื่อตรงนะครับคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราค้นพบอะไรก็ตามหรือว่าบางครั้งมันมีการล้มเหลวอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงนะครับอย่างนวัตกรรม StemAktiv เนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดจากงานวิจัยทางด้านการค้นคว้าพัฒนายาต้านมะเร็ง นะครับในมะเร็งเนี่ยก็จะมีเซลล์ต้นกำเนิดของเซลล์มะเร็งเหมือนกันนะครับเราก็อยากจะได้สารที่เข้าไปยับยั้งกลไก นะครับไปกดกลไกความเป็นเซลล์ต้นกำเนิดของมะเร็งเพื่อที่เราจะพัฒนาเป็นยาในอนาคต อย่างไรก็ตามความล้มเหลวก็คือว่าแทนที่มันจะไปกดเนี่ยมันกลับไปเป็นการกระตุ้น นะครับเราก็เลยคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะมันจะมีประโยชน์ไหมนะครับในส่วนอื่นๆต่อไปนะครับแต่ว่ามันไม่แน่เสมอไปนะครับเพราะว่ากลไกการควบคุมพวกสัญญาณภายในเซลล์ของเซลล์มะเร็งต้นกำเนิดกับเซลล์ต้นกำเนิดปกติเนี่ยก็แตกต่างกันไปนะครับเราก็ต้องอาศัยงานวิจัยมา support อีกทีหนึ่งว่าตกลงแล้วเนี่ยมันได้ผลจริงๆหรือเปล่านะครับแต่นี่ก็เป็นตัวอย่างว่าเราสามารถที่จะมองความล้มเหลวนะครับเพียงแต่ว่าเรารายงานอย่างตรงไปตรงมานะครับเรามีการเปิดมุมมองความคิดในทางด้านอื่นเพียงเล็กน้อยนะครับก็นำไปสู่การต่อยอดพัฒนาในทิศทางอื่นๆต่อไปนะครับ การยึดถือในการทำงานนวัตกรรมหรือว่าคิดค้นนวัตกรรมของผมเนี่ยก็คือเราอยากที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นให้มากขึ้นนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าเราทำงานวิจัยของเราคนเดียวเราก็อาจจะมีแนวคิดของเราที่ค่อนข้างแคบมุ่งตรงเป้าหมายใช่ไหมครับทีนี้เมื่อเรามีโอกาสได้ไปคุยกับคนอื่นๆที่เขาพัฒนานวัตกรรมเนี่ยเราก็จะทำให้เราทราบได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานวิจัยของเราเนี่ยจำนวนมากเลยที่เราเคยทำไปแล้วในอดีตเนี่ยสามารถที่จะนำมาพัฒนาต่อยอดได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมยังไม่เคยรู้มาก่อนจนกระทั่งเราได้ลองเปิดใจให้กว้างแล้วลองคุยกับคนเหล่านั้นดูครับ
ครับ
ก็จะพบว่าจริงๆมันมีอีกหลายตัวเลยนะครับที่พัฒนาได้นะครับ ส่วนนวัตกรรมของผมในอนาคตเนี่ยเนื่องจากว่าเบื้องต้นเนี่ยเราเปิดตัวไปในฐานะของเครื่องสำอางนะครับผมก็อยากที่จะพัฒนาต่อไปนะครับให้มีการยืนยันผลเนี่ยที่เป็นที่แน่ชัดนะครับและเป็นการออกตัวใหม่ในลักษณะของผลิตภัณฑ์เวชสำอางนะครับหรืออย่างคณะเภสัชศาสตร์เนี่ยเราอยากที่จะพัฒนาเป็นยาที่พัฒนาจากสมุนไพรให้ได้เลยเป็นยาจริงๆเลยในอนาคตนะครับก็ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็น ขั้นตอนที่เรากำลังพยายามทำอย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่จะ นำงานวิจัยของเราของคณะอาจารย์ในคณะเภสัชศาสตร์เนี่ยออกไปสู่ไปตอบโจทย์สังคมนะครับไปนำไปสู่การใช้ประโยชน์อย่างชัดเจนนะครับต่อไปครับ
ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้อาจารย์ในทุกขั้นตอนนะครับจุฬาปริทรรศน์ต้องขอขอบพระคุณครับศาสตราจารย์เภสัชกรดร.ปิติ
ขอบคุณครับ
จันทร์วรโชตินะครับอาจารย์ประจำคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอบพระคุณที่ให้เกียรติรายการนะครับอาจารย์
ขอบพระคุณอย่างมากเลยครับครับ
ครับพบจุฬาปริทรรศน์เพิ่มเกราะความคิดใกล้ชิดงานวิจัยได้ใหม่วันอาทิตย์หน้านะครับเวลา 11:30 น.ทางวิทยุจุฬา 101.5 ฟังย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน Joox ครับ วันนี้ชยากรกำโชคลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ติดตามฟังมิติใหม่ของงานวิจัย ในรายการจุฬาปริทรรศน์ทุกวันอาทิตย์ 11:30 น.ทุกองค์ความรู้จะอยู่คู่คุณตลอดไป